อ้ายอ้ายจ้าขยับเข้ามาเปียงน้ำเสนาให้น้องแน่ น้องน้องจ้าคันแท้นาน้องคือใหญ่คักแท้ หน้าทุ่งน้อยๆยังขาดคนดูแล อาสิอาสาเป็นคนคอย take care เป็นน้ำใส่แน่เป็นน้ำใส่หน้าให้น้องแน่เป็นน้ำใส่แน่เป็นน้ำใส่หน้าให้น้องแน่ สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการครูเนาว์ เล่าทุกเรื่องครับ วันนี้ผมก็มาพบกับท่านในวัน เข้าพรรษาผ่านมาแล้ววันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่สิบเจ็ด กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับก่อนที่จะออกไป ท่องเที่ยววันนี้ว่าจะไปไหว้หลวงพ่อพระไสย จังหวัดหนองคายก็มา ทำคลิป คุยกับพี่น้องกันนะครับ วันนี้เรามาหยิบเอา เรื่องของคุณแพรวพราวแสงทอง ผมรู้จักกับคุณแพรวพราวแสงทองนี่ก็เพราะเพลง ปล่อยน้ำเสนาให้น้องแน่นี่แหละ รู้จักว่าเอ๊ะมันผู้ใดร้องเพลงนี่ คือร้องม่วนแท้จังหวะเร้าใจ เนื้อหาสองแง่สองงาม เป็นเนื้อหาที่ประเภทเขาเรียกว่าเป็นเนื้อหายอดฮิตเห็นไหม ใครได้ฟังเพลงประเภทนี้แล้วก็ม่วน เออ ม่วน แล้วก็เสียงดี ครับก็เลยไปตามดูว่าเอ๊ะใครคือแพรวพราวแสงทองเป็นใคร ก็ไปรู้จักว่าเป็นโอ้โหเป็นเด็กหญิงจาก เมืองยโสธร บ้านหินเหล็กไฟ ก็เลยติดตามฟังมาตลอดแล้วคุณแพรวพราวก็มาแสดงที่จังหวัดเลย จำได้ว่ามาแสดงงาน มาแสดงงาน บุญข้าวจี่ ที่ตำบลนาอ้อจังหวัดเลยก็เลยไปดู นะครับแล้วก็ได้ไปถ่ายรูปถ่ายรูปไปรู้จักคุณแพรวพราวแสงทองแล้วก็คุณยุ้ย ผู้จัดการส่วนตัว นะครับ ก็น้องต้อมด้วย แฟนคุณยุ้ย ก็ได้ไปรู้จักกัน ก็เลยติดตาม ผลงานของคุณแพรวพราวแสงทองมาตลอด มาวันนี้ก็มาเจอโพสต์หนึ่งที่ น่าสนใจเหมือนกันที่คุณแพรวพราวแสงทอง โพสต์ได้กินใจมาก โพสต์ได้กินใจมาก นะครับตอนแรกผมก็มองดูโพสต์แล้วก็นึกว่าเอ๊ะ ใครทำให้คุณแพรวพราวแสงทองอกหักแบบอ่านแบบผ่านๆแต่พอมาอ่านดูจริงๆอ๋อ เป็นคำพูดที่คุณแพรวพราวแสงทองเนี่ยโพสต์สอนคน โพสต์สอนคนที่อกหัก คุณแพรวพราวแสงทองบอกว่าเวลามึงอกหักมึงอย่ามึงอย่านั่งร้องไห้เสียใจ อืม มึงต้องขอบคุณมันสิ เห็นไหมต้องขอบคุณมันสิขอบคุณหน้าที่ทิ้งกูไป เพราะกูจะได้หาคนใหม่ที่ดีกว่ามึง นะครับเพราะกูจะได้หาคนใหม่ที่ดีกว่ามึง คำพูดนี้เป็นคำพูดที่อ๋อ กินใจเหมือนกัน ตามประสาคนที่เคยอกหัก ใน เฟซบุ๊ก เราจะเจอบ่อยมากเลยคนที่พูดอกหัก ผมก็เคยแนะนำหลายคนเหมือนกันบอกว่า เวลาเราอกหัก เวลาเราเสียใจ เวลาเราพลาดหวังอะไรจากใครเนี่ย หรือเวลาเราถูกต้มตุ๋นอะไรเกี่ยวกับใครเนี่ย เราก็อย่าได้ไปโพสต์โพสต์ให้เขาเห็น เพราะว่าในสังคมนี้ถ้าเราทำอะไรลงไป คนก็จะมีอยู่อย่างหนึ่งก็คือหนึ่งชอบ สองชัง สามเฉย ไอ้พวกชังนี่แหละ พอเราอกหัก สมมุติเราอกหักจากผู้ชายคนใดคนหนึ่ง หรือจากผู้หญิงคนใดคนหนึ่งเนี่ย อกหักจากคู่รักของเรานี่แหละ เวลาเราไปโพสต์ โอ้โห ฝ่ายนู้นเขาเต้นดีอกดีใจ นะครับ อกหักใหม่ๆนี่แหละ เขาได้รอดออกจากเราไปเนี่ย โอ้โห เราเขาก็ดีอกดีใจ ที่ทำให้เราอกหักได้ ไม่มีหรอกใครที่จะเสียใจ นะครับ น้อยคนน่าจะเสียใจ เพราะตอนนั้นมันกำลังตัณหาราคะอวิชชา มันกำลังมืดมัว ตัณหากลุ่มถงยาซุ่มกะบ่ทอเพิ่นว่า ตัณหามืดมัวมาแล้ว มันบ่เห็นมาเฮาในแง่ดีดอก เฮาเสียดีปานใดก็สร้าง ความดีของเฮานี่ มันคิดบ่พ้อ มันคิดบ่พ้อ มันคิดพ้อแต่ความชั่ว เออ มันคิดพ้อแต่ความชั่ว ความชั่วปานใดน้อยๆมันก็เอามาเป็นความชั่ว เพราะว่ามันซังเฮา เฮาอย่าไปโพสต์เฟซ สมัยแต่ก่อนนี่อกหักนี่ ผมเคยเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเพิ่นอกหัก ผัวเพิ่นเพิ่นเป็นเมียน้อยนี่ ไปนอนอยู่ใต้ต้นบักม่วง ลูกเต้าหาก็บ่เห็น ตกกลางคืนมาไต่ตะเกียงแยงไฟหา ค่อยไปพ้อว่าเลานอนอยู่ใต้กกบักม่วง เกียกขี้ดินออกลอกอยู่ ยุงกัดบ่กัดบ่รู้เรื่องบ่รู้ราว อกหัก เลาว่าเขา เขาเลยถามว่ามาเฮ็ดหยังอยู่นี่ยาย เจ้าไปเฮ็ดหยัง ข้อยว่าสิผูกคอตายว่าซั่นว่า เอาเชือกมาไว้ เอาเจ้าคือบ่ผูก เขาถาม <coughs> ข้อยคิดไปคิดมาแล้วว่าซั่น <coughs> ผัวข้อยก็ไปมีเมียใหม่ คันผูกคอตายลูกข้อยสี่คนสิอยู่นำผู้ใด ข้อยมาคิดได้คำนี้ล่ะว่าซั่นว่า แต่กี้ข้อยเคยไปจำวัด เอ่อ จำศีลภาวนา ข้อยพอได้ยินคำว่าลูกเจ้าสิอยู่กับผู้ใดนี่ พระเพิ่นเคยสอนไว้ ข้อยคิดได้แค่นี้ล่ะ ข้อยเลยบ่ผูกคอตาย ข้อยเลยมานอนอยู่นี่ล่ะว่าซั่นว่า พวกเจ้ามาก็ดีล่ะ พาข้อยเมือบ้านแหน่ว่าซั่น นี่เห็นไหม ถ้าเป็นสมัยนี้ก็คงจะโพสต์เฟซบุ๊ก จะไปกระโดดน้ำ จะไปกระโดดสะพาน จะไปผูกคอ ถ้าเป็นสมัยนี้นะ ก็คงจะประเภทนั้น แล้วเวลาเราทำอะไรปุ๊บเนี่ย ไม่มีใครหรอกที่เขาจะยืนยืนสรรเสริญเยินยอในการกระทำของเรา เขาก็มีแต่คำสรรเสริญ เขาเขามีแต่คำสมน้ำหน้าด่าทอว่าโง่ คือโง่แท้ อยู่หัวนั่นมีแต่ขี้บ่ บ่มีสมองบ่ เขาสิว่าจั่งซี้นะ อืม มีแต่ขี้บ่ บ่มีสมองคิดบ่ มีบ่สติ มีบ่ปัญญา เพิ่นว่าเขาสิถามจั่งซั้น โดยเฉพาะเวลาอกหักแล้วคิดจะฆ่าตัวตายอย่างนู้นอย่างนี้นี่ ยิ่งทำให้คนที่เขาจากเราไปนี่เบื่อเรา เบื่อเรา เขาสิเบื่อทันทีเลยแหละว่าโอ๊ยกูขึ้นไปมันสิบ่ฆ่ากูบ่ขนาดชีวิตมันมันยังบ่ฮัก ขนาดชีวิตเราเรายังไม่รักเราจึงจะไปทำร้ายชีวิตตนเอง แล้วคนที่เขาจะมาอยู่กับเราหรือคนที่จะหามาใหม่ คนที่จะมีชีวิตใหม่อยู่กับเรามาอยู่ใช้ชีวิตกับเราคนใหม่เนี่ยเขาจะกล้ามากับเราไหม เพราะเห็นพฤติกรรมของเราแสดงออกทางความรุนแรง ถ้าเราบอกว่าสะบัดบ๊อบเสร็จเลยบอกว่าโอ๊ยมึงไปโลด ไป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 ยังแพ้วผ้าเว้านี่ ขอบคุณนะนะ ขอบคุณนะ ที่ทิ้งกูไปกูจะได้หาคนใหม่ที่ดีกว่ามึง มันต้องจังซี่แหม มันต้องจังซี่ เฮาก็หาเอาใหม่ตัวเนาะหาเอาจนพอใจพุ่นแล้วเออ ถ้าถ้าคิดจะมีความรักอย่าไปกลัวเรื่องความอกหัก อกหักถือว่าเป็นบทเรียนแห่งชีวิตเป็นเรื่องธรรมดาเพราะในชีวิตของเราก็เคยทำให้คนอกหัก ถามว่ามีคนมามักเขาบ่มี เขาบ่มักเขาตอบแทนมีบ่มี ก็เหมือนเช่นเช่นเดียวกัน คนเขาไม่ชอบเราก็มีเฮามักเขาเขาบ่มักเฮานั่นแหมตบมือข้างเดียวกี่ครั้งมันก็ดังไม่ได้นั่นแหม สิตบมือจักเทื่อมันก็ดังบ่ได้ ตบมือข้างเดียว ใช่มันต้องตบมือสองข้าง ความฮักมันเคยพ้อกันเว้ามาอยู่นี่ผมก็เคยมีความมักกันเด้มักมักมักผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย กินข้าวกินน้ำมีหยังก็คิดฮอดเขา สมัยเป็นหนุ่มๆพู้นน่ะ คิดฮอดแต่เขาซื้อข้าวซื้อของไปให้เขาเด้ เวลาเฮามักผู้ใดนี่โอ้ยสิเอาอกเอาใจลืมฮอดพ่อฮอดแม่พู้นเด้ พ่อแม่ว่าอย่าเด้ออย่าเด้อมันแม่นบ่ล่ะล่ะบัดนี้โอ้ยแม่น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  เพิ่นห้ามทางใดก็บ่เชื่อเด้ บาดสุดท้ายปุ๊บเขาไปแต่งงานมีคนใหม่เจ้าของเฮ็ดหน้าจืดจ้อยเลยอยู่ กลับขึ้นมาอยู่บ้านเปิดเพลงฟังก็บ่รู้เรื่องฟังเพลงใดก็บ่ม่วนกินข้าวคำใดก็บ่แซ่บมีแต่คิดฮอดเฮาเขา อืมหลับตาไปฝันเห็นหน้าเมินตามาบ่พ้อเพิ่น พออยากหลับอยู่เรื่อยๆเห็นหน้าอยู่บ่เซา โอ้ยผัวเป็นชู้เมียเอิ่นเมียเป็นชู้ผัวซ้ำซิงฮักเพิ่นว่า แฮ่งเขาไปมักผู้อื่นเฮาก็แฮ่งมักเขาแรง นี่ล่ะเพราะ ถ้าเรามีความรักเราก็ต้องมีความทุกข์เป็นของธรรมดา ย้อนไปย้อนมาย้อนมาย้อนไปก็มาถามว่าผมก็เคยอกหักทุกคนก็เคยอกหักหลายคนก็เคยหักอก ย้อนไปถามน้องแพรวพราวเนี่ยมีอกมีประสบการณ์ด้านอกหักบ่ <laughs> ถามในเรื่องน้องแพรวพราวฝากไปมีประสบการณ์นั้นอกหักบ่กล้าถามดอก บ่กล้าถามแต่ว่าถามฝากนี่แหละว่าเคยอกหักไหม หรืออาจจะเคยอกหัก ก็เอาไปแต่งเป็นเพลงสักเพลงหน่อยให้คุณเพชรสหรัฐเนี่ยแต่งให้อย่างเป็นเพลงปิงน้ำเสนาให้น้องแน่นี่ ปิงน้ำเสนาให้น้องแน่นี่เด้อให้คุณเพชรสหรัฐแต่งให้ด้วยว่ามันเป็นจังได๋เพลงอกหักแพรวพราวอกหักสินะ อาจสิดังก็ได้เด้อ อาจจะดังนะแพรวพราวอกหัก อกหักไม่ยักกะตาย นะครับอกหักดีกว่ารักไม่เป็น เนาะ ถามว่าแพรวพราวเคยอกหักไหม ถ้าเคยอกหักอกหักจากใคร แล้วก็เจ็บช้ำน้ำใจไหม อืมเจ็บช้ำน้ำใจเจ้าเจ็บบ่ผมเจ็บเจ็บเด้อเจ็บ เจ็บแล้วก็จำพร้อม <coughs> จำไว้ว่าวันหน้าอย่าให้ได้มาเจอฉันจะควงคนใหม่ให้เธอดูพุ่นแล้ว เฮาก็ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินอย่างแพรวพราวแสงทองนี่ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากิน บ่ได้สนใจแล้วว่าสิฮักมีจักฮักผู้ใดสิถิ่มไปแน่ผู้ใดเฮาถิ่มไผมาแน่ไผถิ่มเฮาไปแน่บ่ต้องไปใส่ใจให้เหมือนเป็นอากาศธาตุเจอหน้ากันก็สวัสดีแฟนเก่า ยิ้มเชิด เยอะเพิ่นว่าเลิศเชิดนี่เชิดหญิงใส่พร้อมพุ่นแล้วสวัสดีแฟนเก่ายังเศร้าอยู่ไหมฉันมีคนใหม่แล้วนะแล้วก็รวยกว่าเดิมด้วย ว่าจังซี่คือเราว่าเนี่ย ดีกว่าเดิม นะครับเราต้องคิดในแง่บวกอย่าทำจิตใจของตัวเองให้เศร้า ผมเคยไปเจอบทกลอนบทหนึ่ง เอ่อที่ผู้ชายคนหนึ่งเขาไปรักผู้หญิงคนหนึ่ง ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งไปรักผู้หญิงคนหนึ่ง รักแต่เขามีความ ความทุกข์ เพราะว่าสองฝ่ายนั้นอาชีพ อายุแล้วก็ฐานะทางการเงินไม่เท่ากันผู้ชายเป็นคนจนผู้หญิงเป็นคนรวย นะครับสุดท้ายเขาก็มา สุดท้ายก็ต้องแยกกันเพราะผู้หญิงก็รักผู้ชายนะ ผู้ชายก็รักผู้หญิงแต่ผู้หญิงก็ต้องเชื่อคำพ่อคำแม่ เชื่อพ่อเชื่อแม่เพิ่นว่าได้ดีเห็นไหม เพิ่นก็เลยไป มัก เอาตามใจแม่ตามใจแม่เถิดน้องมันเถอะไปไปตามใจแม่เถิดน้อง ก็เลย ได้แต่งงานกับคนที่เศรษฐีร่ำรวยเงินทองสุดท้ายสามีที่แก่ของเขาก็ตายไป ก็ได้มาเจอกับ ส่วนผู้ชายก็ออกไปบวช ผู้ชายก็ไปบวช อกหักไปบวชเริ่มเถอะไป ไปบวชนี่วันหนึ่งผู้หญิงคนนี้ก็มาใส่บาตรมาทำบุญที่วัด เพราะว่าผู้หญิงคนนี้จำพระรูปนี้ได้ นะครับผู้ชายพระก็เลยมองหน้าขึ้นไปเจอผู้หญิง คนนี้ที่มาใส่บาตร พระองค์นี้ก็รำพึงรำพันมาเป็นบทกลอนว่า เหมือนมีมนต์ดลใจให้มาเจอ พบกับเธอที่ฉันเคยมั่นหมาย เคยหลงไหลใฝ่ฝันสุดบรรยาย เคยกล้าตายเพื่อต้านมารสังคม มอบชีวิตจิตกายแม้ตายจาก จะไม่ฝากรักอื่นให้คืนขม แต่ที่สุดจุดหมายกลายเป็นลม อกระทมแทบบ้าครวญหานาง เงินอย่างเดียวเฉี่ยวฉาบคาบรักพราก เงินเป็นขวากแขวะแผลกลางแดหมาง เป็นรอยเจ็บเหน็บอกสุดยกวาง เจ็บอยู่กลางใจฉันทุกวันวาน เบิ่งดูเบิ่งบทกลอนเพิ่นดู เจ็บปวดรวดร้าวเพราะมีเงิน ฐานะทางการเงินเป็นเครื่องกลั่น เพิ่นว่าเพิ่นก็เลยเว้าว่า เพิ่นก็เลยรำพึงรำพันเข้าไปอีกว่า โอ้มาเห็นตอนนี้ช่างเธอช่างเหี่ยวย่นอะไรซะเหลือเกินนะครับ เคยเข้าใกล้ได้กลิ่นทวินวาบ เดี๋ยวนี้สาบสิ้นใจอะไรห่วง เคยสัมผัสรัดตรึงดึงดอกดวง เดี๋ยวนี้หน่วงมือชักไม่ยักคลำ โอ้สังขารปานกันทั้งนั้นสิ้น เคยทวินหวังชมรูปคมขำ เป็นรอยเจ็บเหน็บอกสุดยกจำ รอยเจ็บช้ำสิ้นสุดยุติลง อันรูปรสกลิ่นเสียงสำเนียงหวาน อีกทั้งการสัมผัสจัดว่าหลง ไม่เที่ยงแท้แปรผันหมดมั่นคง เป็นเครื่องปลงสังขารไม่นานวัน เห็นไหมครับ สำคัญคือบทสุดท้ายนี่แหละครับว่า ถ้าเราทำใจได้ปลงไว้ได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าส้มโอเปรี้ยวมะนาวหวาน เราอยากกินส้มโอ แต่เราไม่ได้กิน เราก็บอกว่าส้มโอเปรี้ยวซะ มันไม่ดีหรอก ถ้าเราจะรักใครชื่นชมใครปุ๊บ เขาทิ้งเราไปปุ๊บ เราก็อย่าเก็บ ภาพทรงจำของเขาเอาไว้ เราก็บอกว่ามันบ่ดีดอกบักนั้น มันบ่ดีหม่องนั้น มันบ่ดีหม่องนี้ มีแต่หม่องบ่ดี หม่องบ่ดี หม่องนี้ก็บ่ดี หม่องนี้ก็บ่ดี ฮักอยู่เด้ ฮักผู้ชายอยู่แต่ว่าซังแม่มัน แม่มันเห็นแก่ตัวโพด แม่มันปากบ่ดี แม่มันมีแต่อยากได้ แม่มันมีแต่อยากเอา เออ ลูกชายก็บ่ดีดอก ลูกชายก็ฟังแต่ความแม่จังซี้นะ เราก็ต้องประมาณนี้ ต้องประมาณนี้ เพราะว่าเราจะต้องเป็นคู่ชีวิตกันเนี่ย จะต้องเลือกคนที่ดี เราก็ทำส้มโอให้มันเปรี้ยวซะ ส่วนมะนาวเราไปเจอมะนาวก็บอก โอ้ย บักนาวจะมันแซ่บเนาะ ล้างลำไส้ดีเนาะ ดีดีทอกดีเนาะ เราก็บอกกินมะนาวดีกว่ากินส้มโอ ถ้าอยากกินส้มโอแล้วมันเกิดความทุกข์เราจะกินทำไม เรากินมะนาวที่มีอยู่ในมือยังจะดีกว่า ยังมีประโยชน์กว่าส้มโอที่ทำให้เราชอกช้ำระกำใจนะครับ สิบเบี้ยอยู่ฝากน้ำอย่าอุอาวคะนิ่งหาสองสลึงมาเมื่อยคอยกำเอาไว้ เราเลือกคนดี ไม่ต้องไปจำเป็นต้องไปเลือกคนหล่อ ไม่จำเป็นจะต้องไปเลือกคนสวย เลือกคนดีที่จะอยู่คู่ชีวิตกับเรา ฝากข้อคิดไว้แค่นี้กล่าวถึงคุณแพรวพราวแสงทอง นักร้อง เมืองบ้านหินเหล็กไฟ เล่านี่ดราม่าหลายหลายเฮ็ดอิหยังขึ้นไปก็ได้ คนอิจฉาริษยาก็บ่เป็นคนไกลดอกมีแต่พี่คนพี่คนน้องพี่ป้าน้าอาเล่าหั่นล่ะ คนใกล้ๆเล่าหั่นล่ะอิจฉาเล่าเพิ่นว่าอืม คนไกลก็บ่ปากคนไกลมันคืออยู่ลิ้นนี่แหมอืมมันคือลิ้นนี่ล่ะลิ้นอยู่ในปากนี่เฮ็ดหลายก็บ่ได้เว้าหลายก็บ่ได้มันขบเข้าไปใน เออ ยำเข้าไปบ่ได้เจ็บปั๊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 บแต่มันก็ต้องอาศัยมันมันอยู่ในกันนี่ล่ะทิ่มกันก็บ่ได้อืม ก็ต้องทำใจเนาะคุณแพรวพราวแสงทองให้กำลังใจน้องสาวหล่าแพรวพราวแสงทอง คุณผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ นะครับแล้วก็น้องนาริตะ แล้วก็คุณยุ้ยคุณต้อมยังคิดถึงกันเหมือนเดิมนะครับอีกสักวันจะไปเยี่ยมอีกสักครั้งเพราะว่าวันขึ้นบ้านคุณต้อมคุณบ้านคุณ เอ่อน้อง เขาก็ได้ไปขึ้นบ้านใหม่กับเขาอยู่ นะครับมีสักวันสักเวลาก็จะกลับไปเยี่ยมน้องสาวน้องชายอีกสักครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรก็อวยพรให้ คุณแพรวพราวแสงทองต่อทั้งครอบครัวและผู้ใกล้ชิดญาติมิตรทั้งหลาย แฟนคลับแฟนติดตามรายการครูเนาว์ เล่าทุกเรื่องก็ให้มีความสุข รุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองไปพร้อมๆกันกินใหญ่บกจกใหญ่ลง ใหญ่เขินเป็นหาดใหญ่ขาดเป็นว่างชัยตุพวังชัยมังคลังเงินคำแก้วอย่าได้ขาดเขินถงให้โฮงใสดังท่องในเบาให้เงินทองไหลเข้าเต็มกระเป๋าอึงตึงนอนหลับให้ได้เงินพันนอนฝันให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนยางแกงแขนได้เงินล้าน มั่งมีสุขตลอดไปทุกผู้ทุกคนครับสวัสดีครับ